สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับผู้ติดตาม ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานครับผมวันนี้นะครับผมเองนะครับบอลเกิดนะครับก็จะพามาเปิดราคามั่วครับ อยู่ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับ ของว่าบ้านๆของเขานะครับเป็นราคาเปิด ราคาหนาคอกครับพี่น้องครับเป็นคอกของชาวบ้านบ้านเฮาแหละครับผมเป็นของของนายห้อยครับผม เพิ่นบอกว่ามีวัวสาวอยู่สองตัวครับ อยากเปิดราคาอยากแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับเดี๋ยวบอกน้ำกันว่า ราคาจะเป็นแบบใดนะครับจะถือหรือจะแพงเดี๋ยวบอกน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวนะครับที่ เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับเป็นของบ้านๆนะครับของแถวบ้านบ้านเฮานี่แหละเพิ่นบอกว่านะครับอยากแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงนะครับเป็นวัวสาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่เพิ่นจะเปิดตัวนี้อายุจักเดือนแหละครับตัวนี้
แปดเดือนครับ
ตัวนี้แปดเดือนนะครับเป็นของของน้องออฟนะครับเด้ออันนี้หลานเพิ่นนะครับน้อง
ครับผม ครับผม
น้องเพิ่นนะครับมาบอกแทนนะครับเป็นลูกของพ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกของ ดี บี อันดามันครับ
ดี บี อนามันนะครับเบื้องใบนะครับผม
ครับผม
นะครับ เป็นของ ดี บี อนามันนะครับ ดี บี สองศูนย์หนึ่งนะครับของฟาร์มโชคเนรมิตฟาร์มนะครับมีใบมีหลอดครบครับผม เกิดนี่ครับเพิ่นบอกว่าเกิดประมาณตามใบนะครับเด้อประมาณเดือนเมษานะครับเดือนเมษาปีนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณแปดเดือนพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งรอบๆตัวนะครับ เบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผมใส่คุ้มสวยๆนะครับขอขาดีนะครับขอเรียบดี นะครับเดี๋ยวเบิ้งรอบๆตัวน้ำกันครับผม ครับเบิ้งสะดือเบิ้งแข้งเบิ้งขาด้วยครับพี่น้องครับไปสนใจนะครับอยากได้เอาไปจดเอฟจดยังก็ได้ครับผมจดเอฟพัฒนา เป็นวัวเอฟนะครับก็มีใบมีหลอดนะครับเบิ้งคลิปหูนะครับเชียงเชื่องเชื่องดีอยู่นะครับตัวนี้เนาะ
ครับผม มันนี่ตื่นหน่อยนึงครับ
ครับมันตื่นกินผมนิดนึงครับผม สูงประมาณเท่าไหร่ครับผมโดยสายตา
ร้อยสามสิบเนี่ยนะครับ
ครับประมาณร้อยสามสิบนะครับเด้อเดี๋ยวผมไปเบิ้งช่วงท้ายครับผม เพื่อพี่น้องที่อยู่ไกลนะครับ จะได้ตัดสินใจนะครับนี่ครับเดี๋ยวเบิ้งช่วงท้ายช่วงยังนะครับเด้อ นะครับช่วงท้ายจิ้มออกดำแดงนิดนึงครับผมนะแต่ว่าแบบนี้ถ้าหากว่าผสมพอแดงเข้าไปแล้วนะครับจะได้กับลูกออกมาแดงขึ้นเก่าสวัสดีกระชับดีนะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง นะครับงัวเชื่องดีอยู่นะครับเด้อแต่ว่ามันตื่นกินผมนิดนึงนะครับผมงัวหน่อยนะครับอายุแปดเดือนมีใบมีหลอดเป็นลูกของ อันดามันนะครับ ดี บี สองศูนย์หนึ่งนะครับของโชคเนรมิตฟาร์มตอนนี้เปิดไว้หลายปันไดครับน้องครับ
ผมเปิดไปเจ็ดสิบห้าครับ
เปิดไว้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทประกันตำนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่ครับ
ครับผม ครับ ต่อได้ครับ
นะครับราคาต่อรองได้นะผมเปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ครับผม
รับประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับเด้อ นะครับบ่มีนะครับงัวหน่อยส่วนมากก็บ่ค่อยมีปัญหาอย่างหรอกครับพี่น้องครับการซื้องัวหน่อยงัวสาวนี่บ่ค่อยมีปัญหาขาถกขาถอนสี่โค้ง อันนี้ก็ดีนะครับสี่โค้งบ่สุดบ่หยังนะครับเด้อแต่เบิ่งสี่โค้งเวลาเฮาเบิ่งงัวหน่อยนะครับสี่โค้งดีนะครับเชื่องดีนะครับหูกับบ่แว่งบ่หยังนะครับ
ครับผม
นะครับปากกว้างๆนะครับเป็นตากินหญ้าเก่งนะครับนี่เอาเชื่องอยู่ครับผมตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผมสนใจก็โทรมาได้นะครับเอาขอเบอร์โทรไว้นะครับผมลืมถามเบอร์โทรแต่ละ
ครับผม ศูนย์ ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์ เก้า แปด
สองหนึ่งศูนย์ครับ
สอง หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งสองห้าศูนย์ครับ
หนึ่ง สอง ห้าศูนย์ นะครับพิกัดเฮาอยู่บ้านใดก็ครับ
ครับ บ้านหนองบัวน้อยครับ
บ้านหนองบัวน้อยตำบลนะครับ
ตำบลสังแซงครับ
ตำบลสางแซง
อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับ
อำเภอย่างศรีสุราษฎร์นะครับจังหวัดมหาสารคามครับผมอยู่บ่ไกลบ่ไกลผมก็โทรมากิ่งกลางมาผมสำหรับที่อยู่เบอร์โทรกับรายละเอียดผมจะเอาไว้ใต้คลิปครับผมสำหรับงัวหน่อยตัวนี้นะครับใครอยากได้ไปจดเบอร์จดเอฟนะครับอยากได้ไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ต่อนมกับ สี่เต่านะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมสี่เต่าครับผมผมมีติงมีหยังนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นกะ คันมีติงมีหยังเพิ่นก็ว่าเป็นตำหนิครับผมเอาไปเบิ่งตัวต่อไปครับน้องครับ
ครับผม
นะมาเบิ่งตัวที่สองครับผม ใหญ่ๆยาวๆครับผมตัวนี้ กีบหูบดๆนี่ครับพี่น้องครับ เอาจับเสียกไว้นะครับมันอาจจะตื่นผมนะครับแต่หากว่ามาจับไว้นะครับเนาะมาเทแรกมันอาจจะตื่นกินตื่นหยังนะครับ เอาตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับผมตัวนี้
ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงนะครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ นะครับของ หมอโต้ง ที เจ เก้า ฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมซูมไปไกลๆอ่ะซูมเบิ่งไกลๆก็ได้ผมเป็นอยู่ไกลมันมันตื่นครับผมตื่น ตัวนี้นะครับอายุจักเดือนแล้วครับน้องครับ
ปีแปดเดือนครับ
หนึ่งปีแปดเดือนครับผมไก่ผสมนะครับพี่น้องครับ ว่าเนี่ยครับสีว่าไก่ผสมเนี่ยนะครับมักพอใดเอาใส่พอนั้นนะครับหนึ่งปีแปดเดือนนะครับไก่ผสมแล้วนะครับ แข้งขาใหญ่ๆสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับผม
ครับ
สูงใหญ่ครับตัวนี้แข้งขาดีเรียบดีนะครับพี่น้องครับเบิ้งขอขาหนาด้วยครับเด้อนะครับขอขาหนาใหญ่ๆนะครับสะดือกระชับดีนะครับ ขอขาสั่นนะครับกระชับดีอยู่ครับพี่น้องครับ หนึ่งปีแปดเดือนลูกปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ ไก่ผสมแล้วครับพี่น้องครับสีว่าระยะนี่นะครับผมไป ไว้นะครับไปหาพอดีๆใส่นะผมนี่ผัวหางเงาดีครับพี่น้องครับ จิ้มดำนะครับโบดดีนะครับตัวนี้ ขอบหูกับโบดดีนะครับพอดีมันตื่นกินผมนะครับอาจจะทายไก่บ่ได้นะครับเด้อผู้ใดสนใจนะครับอยากให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับมาจับมาบายนะครับมาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดนะครับ นี่ครับพี่น้องครับโบดดีอยู่ตัวนี้ นะครับใส่คุ้มสวยๆนะครับเห็ดเขาเรียบร้อยนะครับหนึ่งปีแปดเดือนลูกของปีศาจแดงนะครับใครอยากได้นะครับเอาไปต่อยอด กระโทรมากครับผมตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับน้องครับ
เปิดไปเจ็ดสิบเก้าครับ
เปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องครับใครสนใจนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคานี่ก็ต่อรองได้ที่เก่าแหละครับประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับ สีโค้งสุดบ่มีนะครับสีโค้งก็ดีนะครับขอบหูครับพี่น้องครับขอบหูลึกนะครับผมว่าแมน ขอในมือหนึ่งผมนะครับ โบดดีครับพี่น้องครับ หน้าขากว้างดีนะครับเนาะนะครับ ขอขากระใหญ่ดีครับพี่น้องครับสวัสดีกระชับดีตัวนี้ประกันตำนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับประกันตำนี้ทุกอย่างเอ้าจุงให้พี่น้องเบิ้งอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมขอเบิ้งใบนะลืมเบิ้งใบแต่ละ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับใบ ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ มีใบมีหลอดครับเอาไปจดเอฟจดยังก็ได้สำหรับ ผู้ใดที่มี โลโก้ฟาร์มนะครับหรือว่าจดทะเบียนฟาร์มนะครับก็สามารถนำวัวตัวนี้ไปต่อยอดได้นะครับใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับเอาขอเบอร์โทรอีกจักรอบนะครับน้องครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์ เก้า แปด
สองหนึ่งศูนย์
สอง หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งสองห้าศูนย์ครับ
หนึ่ง สอง ห้าศูนย์นะครับเนาะอยู่บ้านหนองบัวน้อยนะครับตำบลสางแซงอำเภอย่างศรีสุราษฎร์นะครับจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับอยู่บ่ไกลบ่ไกลนะครับก็โทรมานะครับหรือว่ามาเบิ่งตัวจริงได้นะครับเนาะมาเบิ่งตัวจริงนะครับมาจับมาบายนะครับตัวนี้เปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมลูกปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ครับกับอีกตัวที่ สองของเพิ่นนะครับที่เพิ่นเปิดไว้นะครับเป็นลูกของ ดี บี อันดามันนะครับเนาะตัวนี้ก็อายุแปดเดือนนะครับเพิ่นเปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเนาะตัวนี้ครับ
ครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเชื่องๆนะครับปากกว้างๆนะครับเอาเอาครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับผมก็โทรมาได้ครับผม โทรมาได้นะครับโทรมาต่อรองเพิ่นเบิ้งนะครับหรือว่า add ไลน์เพิ่นได้นะครับก็คิดว่าจะก็ตามเบอร์เพิ่นนี่แหละครับ ตามเบอร์ลอง add ไลน์เบิ้งเพื่อสนใจอยากเบิ้งคลิปเพิ่มเติมเพื่อผมไทยบ่ครบตรงจุดใดนะครับก็สามารถทักทาย คุยกันได้ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมเองนะครับบาลูขันเหนียวเสยสารครับผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ นะครับถ้าสนใจก็โทรมาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวลาและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ